วันนี้ก็จะมานำเสนอกษัตริย์อยุธยาตอนต้นศึกสองราชวงศ์ พศ 1893 ถึง 1952 มาเริ่มกันที่ราชวงศ์อู่ทองครั้งที่ 1 1. สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทอง ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์อู่ทอง ทรงครองราชย์เมื่อพศ 1893 ถึง 1912 หลังจากที่สถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ได้ทรงทำสงครามเพื่อขยายพระราชอาณาเขต สร้างความเป็นปึกแผ่นแก่ราชอาณาจักร อีกทั้งทรงตาพระราชกำหนดกฎหมายต่างๆขึ้น เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในบ้านเมือง ในอยุธยานับถือพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์และโปรดให้สถาปนาวัดพุทธไทยสวรรค์เป็นพระอารามแห่งแรก เมื่อพศ 1896 ภาษาที่ใช้ในเวลานั้นนิยมภาษาสันสกฤต ในเวลานั้นได้ทำการค้าขายกับจีน ชวา อินเดียและลังกา